พี่พงษ์ ทำไมพี่กลับมาเร็วจังเลยอะพี่
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอถ้าพี่ไม่กลับเร็วอ่ะพี่จะเห็นเหรอ ว่าลินเอาชู้เข้ามาในห้องเนี่ย
ครับใจเย็นครับอย่าเพิ่งถ่ายนะพี่
แกอายเหรอนี่แกอายเหรอทำไมตอนทำตั้งแต่แรกไม่คิด พวกแกสองคนนี่มันเลวทั้งคู่ ไอ้คนหนึ่งก็ กินไม่เลือก อีกคนก็มักมาก ไม่พอ
เออ พี่ครับ พี่ใจเย็นครับค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะ
เงียบไปเลยสารเลว
ครับผม
แกไม่รู้เหรอว่าผู้หญิงเราก็มีผัวแล้ว
รู้ครับ
รู้แล้วมึงยังทำอีกเหรอเนี่ยฮะ
เฮ้ยไอ้แดง
ครับเจ๊
แกทำอะไรของแกเนี่ยฮะแกฉันแตกหมดแล้วจะพังร้านฉันหรือไงฮะ
ผมขอโทษจริงเจ๊ผมไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจเหรอฮึวันก่อนเนี่ยนะแก ทำถังน้ำแข็งแตก และฉันเนี่ยต้องไปเสียเงินเป็นพันๆให้กับโรงงานน้ำแข็งฮะวันนู้นเนี่ยแกก็ทำน้ำซุปร้อนๆหกใส่ลูกค้าฉันเนี่ยต้องไปเสียเงินค่าทำขวัญให้ลูกค้าแล้ววันเนี้ยทำไม
ไม่
ทำแก้วแตกอีก จะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจเหรอฮะ
ครับเจ๊ก็ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆเนี่ยเจ๊
อืม ฉันทนแกไม่ไหวแล้วนะเว้ยนี่แกออกจากร้านฉันไปเดี๋ยวนี้เลยฉันไล่แกออกนี่แล้วเงินเดือนเนี่ยอย่าคิดนะว่าฉันจะให้เนี่ยฉันถือว่าเป็นค่าที่แกทำข้าวของฉันพัง
ไม่ได้นะเจ๊ถ้าเจ๊ไล่ผมออกแล้วแล้วผมจะเอาอะไรกินล่ะเจ๊
แกก็ไปสมัครงานที่อื่นดิไป
เจ๊
เจ๊
อะไร
ไม่ได้
เจ๊ไล่ผมออกเลยนะ
โอ๊ย ไปฉันไล่แกออกแล้วออกไปเดี๋ยวนี้เลย ออกไป
ค่ะ
คิดว่าฉันจะจบแค่นี้เหรอเจ๊ เดี๋ยวคอยดู
ค็อกเทลพีครับ อืม ฟังเพลง ดีสักกว่า ดีซะกว่า ไม่เคย ดีสักกว่า ดีสักกว่า
จบแล้วติดตามชมรายการเส้นทางบันเทิงละครลมพัดผ่านดาวและภาพยนตร์เกาหลีชุด Ghost Doctor คู่ซี้ผีคุณหมอเป็นรายการต่อไปนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้นะคะอาปะทาสุขาโมทิตโพ
นางวิเศษอวิสเกไม่ควรไว้ใจคนไม่คุ้นเคยครับ
กำลังใจจะรู้กันได้เมื่อยามมีภัย
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับพาไปดูภาพมุมสูงของเกาะเหลาละดิงตั้งอยู่ในหมู่เกาะห้องเขตอุทยานแห่งชาติธารโบกขรณีเป็นเกาะเล็กๆสงบมีเวิ้งอ่าวเป็นหาดทรายสวยงามได้เปิดให้พักผ่อนท่องเที่ยวกันแล้วนะครับ
ค่ะก็ใช้เวลาเดินทางนะคะจากอ่าวนางเพียง สามสิบ นาทีเท่านั้นค่ะและตอนนี้เกาะนี้กำลังได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติว่าเป็น Paradise Island หรือว่าเกาะสวรรค์นั่นเองและก็ไปพร้อมภาพนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
A silky, lightweight airy sensation. Nestle Gold Milk.
คนเราอยู่คนเดียวไม่ได้จะต้องอยู่เป็นหมู่เป็นคณะ แต่ถ้าหมู่คณะนั้นมีความสามัคคี คือเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน ช่วยเหลือในทุกเมื่อ ช่วยกันคิดว่าสิ่งใดสมควร สิ่งใดไม่สมควร สิ่งใดที่จะทำให้นำมาสู่ความเจริญ
ไม่สมควรของอีจิ๋ว
ความมั่นคง ความสุขก็ทำ สิ่งใดที่นำมาซึ่งหายนะหรือเสียหายก็เว้น และช่วยกันปฏิบัติทั้งหน้าที่ทางกาย
ขอให้หน้าที่ที่ดีงาน
ทั้งหน้าที่ทางใจ พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช บรมนาถบพิตร